พุทธเจ้าสอนให้พวกเราบวชออกมาเพื่อว่าเพื่อละเพื่อวางเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นไม่ใช่เหรอ ผมพูดเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องหลุดเรื่องพ้นก็ว่าผมผิดแล้วเหรอนั่นเห็นไหมล่ะเราก็จะไม่ลงพ่อแม่ครูอาจารย์กับเรื่องนี้แหละ ไม่แปลกๆอยู่นะ เพราะอะไรล่ะเพราะทิฏฐิมานะ เพราะความไม่รู้จริง พอเราพูดขึ้นหน่อยก็บอกว่าเราอยากเด่นอยากดัง พอเราพูดหน่อยก็บอกว่าเราโอ้อะไรล่ะคุยโม้โอ้อวดนั่นเรื่องของเรื่องมัน เราไม่อยากเห็นทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ใช่อะไรหรอก นี่หลวงปู่ถูกซัดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545นู่น มันยี่นี่ปี52ก็ถูกซัดอีกว่าสอนผิด โอ้ยมันสอนผิดพระวินัยข้อไหนล่ะวะไอ้พุทธิมาด่าเรานี่ไม่ดูสารรูปตัวเองนะนี่ที่มีภาษามากๆกันขับรถมาเองด้วยโทรศัพท์ตั้งแนบหูมาอยู่นั่น นั่นกลุ่มอีกกลุ่มนึงก็ไปเล่นบ้องไฟอยู่นั่นน่ะ กลุ่มนั้นก็ยังไปเล่นหวยเล่นเบอร์อยู่นั่นน่ะสารพัดที่จะทำ โอ้แปลกอยู่นะในไปกราบพญานาคกัน เอาพญานาคไว้วัดเลยนะเพราะแม่ครูอาจารย์ที่มาซัดเรานั่นน่ะ เราพญานาคไปแล้วก็เอาอะไรล่ะเอาธูปเทียนไปให้ไปกราบพญานาคอันนี้เขาไม่ผิดแต่เราก็ผิด หลวงพ่อก็จะถามชาวพุทธเราทั่วโลกนี่พวกเรายอมเหรอลูก นั่นเรื่องของเรื่องมัน พระพุทธเจ้า ถ้าจะพูดถึงตามหลักอันนั้นจริงๆนะในกาลามสูตรอย่าเชื่อครูอย่าเชื่ออาจารย์นะลูกนะ นั่นอย่าเชื่อเพราะเป็นประเพณีต่อกันมา โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเป็นประเพณีต่อกันมา ไปเล่นบั้งไฟ ลูกเชื่องั้นเลย เป็นประเพณีต่อกันมาที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเทศผาเวท ลูกเชื่อเลยพระพุทธเจ้าตรัสพระพุทธเจ้าบัญญัติให้ไปเทศผาเวทเล่นงั้นเลย เป็นประเพณีต่อกันมา ว่าพระต้องไปกราบพญานาค เป็นประเพณีต่อกันมาว่าพระต้องทำเครื่องรางของขลังขาย และหลักคำสอนพระเจ้ามีไหมล่ะเป็นประเพณีต่อกันมาว่าต้องไปยกช่อฟ้า ใบละกาได้บุญมากได้อานิสงส์มาก คำสอนมีหรือเปล่าค้นดู เป็นประเพณีต่อกันมาว่าสร้างพระพุทธรูปได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ไปค้นดูนี่แหละคำสอนมีหรือไม่ เป็นประเพณีต่อกันมาว่า ถ้าใครสร้างพระศรีวลี พระอุปคุต พระสังกัจจยนะ ถ้าใครสร้างไว้กราบไว้ไหว้ ผู้นั้น จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีในพระสูตรหรือไม่ <laughs> นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน สารพัดที่เป็นประเพณีเอาประเพณีเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าถ้าใครเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าแล้วจะสามารถ ที่จะทำการงานทางโลกไม่มีคำว่าสะดุดกรรมเก่าจะถูกลบล้าง มีในพระสูตรไหนล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน พวกเราจะไปเชื่อเหรอพวกเราจะไปลงอย่างนั้นเหรอ เวลาก็มาโอ้ประเพณีธรรมาพ่อแม่ครูอาจารย์เคยว่าธรรมา พ่อแม่ครูอาจารย์เคยพาทำมา อันนี้ศาสนาไหนล่ะศาสนาของสมณะโคดมพุทธเจ้าไม่ใช่เหรอ เป็นศาสนาของครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้งั้นเหรอครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาของศาสดาคือสมณะโคดมพุทธเจ้าที่ นี่จะว่าไง นั่นแล้วพวกเราจะลงเหรอเอ้าชาวพุทธเราจะลงเหรอ ใครได้สอนเนี่ยใครได้สอนงมงายพิจารณาดูที่ใครสอนให้งมงาย เวลาที่เราไปเอาสอนนี่ก็บอกว่าเราผิดเราสอนให้ลูกศิษย์ลูกหางมงาย <laughs> เรื่องของเรื่องมันไม่เห็นไหมอะไรเป็นข่าวดังอยู่นั่นน่ะโยมเขาสอนนี่สอนให้คนออกจากการงมงายก็บอกว่าผิดแล้ว นั่นน่ะ ไอ้ตัวเองนี่สร้างเครื่องรางของขลังขายรุ่นนั้นรุ่นนี้เจิมนั่นเจิมนี่ กลับไม่ผิดอีก เห็นไหมล่ะลูกนั่นพิจารณานะลูกนะ นี่แหละที่เรียกว่าฝูงหงทองของล้อมยีกา บทเมื่อวานนี้อยากดังได้ไง เขาว่าเรา จะไปสอนคนนี่ ดูตัวเองหรือยังดูแล้ว ประพฤติปฏิบัติแล้วต้องเป็นฆราวาสโน่นเป็นคนดีต้องเป็นฆราวาสโน่น นั่นน่ะถ้าหมอนันทิเบเข้ามาบอกว่าถ้าใครอยากทราบไอ้ว่านิสัยหลวงพ่อน้อยเรียนสามแบบไหนนี่มาถามข้าพเจ้านี่ว่าอย่างนั้นโผล่หน้าออกมาที่ว่าคือใคร หลวงปู่ก็อยากเห็นเหมือนกัน หลวงปู่อยู่กับใครบ้างหลวงปู่จำได้ไหมล่ะหลวงปู่จำได้ว่านี่คนนี้อยู่ตรงนั้นตรงนั้นอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวพวกเธอมีอะไรที่ดีๆบ้างไหมล่ะ น่าจะสาธุการร่วมกัน เห็นพระครูบาอาจารย์รูปใดที่ท่านรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย เห็นอุบาสกอุบาสิกาคนไหนเขาสู้เพื่อปกป้องศาสนาก็สมควรที่จะสาธุการด้วยอันนี้ไม่ยอมไม่ยอมเพราะอะไรเพราะเป็นเพราะผีมันขึ้นในหัวใจของพวกเรา นั่นแหละ การสร้างคุณงามความดีถ้าไม่สละเป็นสละตายมันก็เป็นไปได้ยากในสมัยปัจจุบัน กลัว ท่านเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่อย่าไปว่านั้นเดี๋ยวจะบาปนะนี่ว่า บาปอยู่ที่ไหน นั่นหลวงพ่อจะถามคืนเนอะบาปอยู่ที่ไหน แยกแยะที่ เดี๋ยวนี้เราเชื่อครูเชื่อบาเนี่ยเราคิดว่าเราบาป แล้วครูบาอาจารย์รูปนั้นรู้บุญรู้บาปหรือไม่ ประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามหลักคำสอนของพระเจ้าหรือไม่ นั่นแหละหลวงปู่ถามเมื่อกี้ว่าบาปอยู่ที่ไหน บุญบาปที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติอยู่ที่หลักธรรมหลักวินัยตัวนั้น เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัด ครูบาอาจารย์ยังจับเงินจับทองอยู่หรือไม่ขุดดินดายาอยู่หรือไม่ โลกวัชชะโลกติเตียนยังใช้โทรศัพท์อยู่หรือไม่ขับรถเองเล่นอยู่หรือไม่ เจตนาลามกจกกระเปดเพื่อไปรับจ้างเป็นพระรับจ้างให้เขานิมนต์ไปหาเงินหาทองอยู่หรือไม่ ไปด้วยความเมตตาไหม นั่นแหละ แล้วก็พระวินัยที่เป็นเครื่องวัดบุญบาปอยู่ตรงนั้นอยู่ในหลักคำสอนพระเจ้านี่ถ้าพระรูปไหนผิดพระวินัย พระรูปนั้นก็เป็นบาปทันที ทำไมเราจึงจะตำหนิไม่ได้ หลวงพ่อก็จะถาม นั่นเรื่องของเรื่องมันทำบุญกี่พรรษาล่ะ 30,000 พรรษายังไปตกมหาเวจีนรกนู่นน่ะ บาสุริกาเขาออกมาสู้เพื่อปกป้องพระศาสนาพระเราก็หาเรื่องอีก นั่นเข้ากับผู้มีอะไรล่ะมียศถาบรรดาศักดิ์ซัดกันนัวเนียกันอยู่นั่นน่ะ เราไม่เข้าไปยุ่งหรอกเราพูดให้ฟังแต่ว่าที่เราพูดนี่เราถูกประทุษร้ายมาก่อนไง บอกว่าเราสอนผิดไง เดี๋ยวปีมาอยู่นี่ปีพ.ศ. 2552นั่นตอนแรกคนเขาก็มาโอ้ไม่เคยได้ยินได้ฟังอัศจรรย์แท้หนอครูบาอาจารย์ก็ดึงคืนหมดเลย นี่สอนผิดทาง อย่าไปกล่าวหลวงพ่อน้อยอีกนะจะสูจะเป็นบ้านะ ไม่มีหรอกแบบนี้เห็นไหมล่ะ จากคนที่กำลังเข้ามา ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ถอยออกไปถอยออกไปถอยออกไป เหลือไม่กี่คน แล้วก็ถามว่าคนนี้ไปไหนเนาะแล้วก็ห่วงเขาเนาะคนนี้ไปไหนคนนี้ไปไหนพอไปถามไปถามมาอ๋อครูบาอาจารย์ว่าอย่างนี้ นั่นนะไม่งั้นโยมที่อยู่ที่กุดจับไม่มากราบขอขมาเราหรอก งาน ลงพระปฏิโมกข์ ดูที่งานใหญ่ๆโยมนี่เขาก็นำพาครูบาอาจารย์ไปรวมกัน บทสวดสามัคคีอะไรที่ส่วนมากอย่างนั้นแหละ พอไปปั๊บ นินทาหลวงปู่เป็นเรื่องแรกเลย เห็นไหมล่ะ เห็นไหมพระเรานั่นน่ะ มันปากเปรตปากผีปากยื่นปากยาวดูตัวเองหรือยังไปนินทาคนนั้นคนนี้นินทาหลวงปู่ก่อนเลย โยมก็พูดให้ฟัง หลวงพ่อน้อยเป็นไงหลวงพ่อน้อยอยากดังผิดธรรมผิดวินัยแล้วไม่มีหรอกแบบนี้ครูบาอาจารย์เราไม่เคยพาทำ ครูบาอาจารย์ไม่เคยพาทำแต่หลักธรรมหลักวินัยล่ะ นั่นน่ะครูบาอาจารย์พวกเธอไปมีเมียอย่างนี้ แต่หลวงปู่น้อยไม่มีเมีย นั่นไม่ได้ไปจีบสาวไม่ได้แซ่จีบสาวไม่ได้ไปเปย์สาวไม่ได้ไปซื้อรถให้ผู้สาว นั่นไม่ได้ไปซื้อคอนโดให้ผู้สาว ไม่ได้ไปยักยอกเงินกฐินไปหาอะไรล่ะไปหาเปย์สาวสาว แต่อาจารย์พวกเธอพาพระอาจารย์พวกเธอพาทำ นั่นเราก็เลยเป็นตัวผิด เราจึงพูดเสมอว่า พระพุทธศาสนาสอนเลิศสอนประเสริฐแต่พวกเราเป็นผู้ทำลาย ผู้ดีเราก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เห็นไหมล่ะ หลวงพ่อน้อย ไปเข้าปฏิบัติไปอยู่ปฏิบัติไปจบเขาเรื่องหัดบอกให้พระไปกราบตีนโยมว่าเห็นไหมล่ะ ฟังจบกันหรือยังนะ หลวงปู่หมายถึงพวกโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย เนี่ย เป็นพระที่ไม่รู้บุญไม่รู้บาป แต่บวชมาเพื่อเป็นมหาโจรปล้นศาสนา พวกเล่นบ้องไฟ พวกไม่มีความเคารพในครูในบา พวกไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพวกจับเงินจับทองพวกกินข้าวทุกเวลาพวกแซ่จีบสาวพวก จอมขมังเวทต่างๆเนี่ยพวกนี้ไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลย พวกนี้ถือว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐกว่าสมณะโคดมพุทธเจ้าหรือกว่าศาสดาตัวเองหรือกว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เป็นพระเป็นธรรมนะหรือไม่ นั่นบางทีก็ไปเอาเมียเขาโน่นมาเป็นเมียตัวเองอยู่ในห้องอยู่ในกุฏิอยู่ในที่พักที่อาศัยเจิมโน่นเจิมนี่เจิมหน้าบนเจิมหน้าล่างด้วย เห็นไหมล่ะก็ลูกเรานั่นแหละมาพูดให้ฟังเกือบเหมือนกัน เจิมแต่หน้าข้างบนเกือบเจิมหน้าข้างล่างเห็นไหมล่ะ ที่ชลบุรีนั่นน่ะไปพิจารณาดูที่ จะบอกว่าเรานี่ประมาทจับจ้วงหมู่คณะเราหมายถึงพระกลุ่มนั้นที่ไม่เป็นพระเป็นสัมมณะ พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยไม่ใช่พระก็อวดอ้างตัวเองว่าเป็นพระเป็นสัมมณะ ทั้งที่หาสังวาสไม่ได้ นั่นเรื่องของเรื่องมันหลวงปู่หมายถึงพระกลุ่มนี้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นพระเป็นสัมมณะนี่แหละไปกราบตีนโยมเป็นอาจารย์ใช่ โยมก็สู้ เห็นไหมล่ะก็หลายคนนี่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายสู้เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาสู้เพื่อต้องการไม่ให้คนงมงายเรื่องที่ไร้สาระเรื่องไปกราบพญานาค นั่นเรื่องที่ไปดูไม้ดูหมอดูหมอ เรื่องที่พระพาไปกราบพญานาคพระเล่นบ้องฟืนบ้องไฟพระ อะไรล่ะวันจมวันฟูวันอะไรไม่มีในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ไหนล่ะวันจมไหนล่ะวันฟู ไหนล่ะเลิกไหนล่ะ ไหนพระเจ้าไม่ได้ตรัสว่าเลิกนั้นดีเลิกนั้นไม่ดีนี่ นั่นถ้าเธอทำดีในช่วงเช้าก็เป็นเลิกดีของเธอนะ ทำดีในช่วงเที่ยงก็เป็นเลิกดีของเธอทำดีในช่วงเย็นก็เป็นเลิกดีของเธอ นั่นเราทำดีทุกวันเวลาก็เป็นเลิกดีของเราทุกวันทุกเวลา ไม่ใช่ว่าวันนี้วันจมวันฟู มันมาจากไหนล่ะ นั่นอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้เขาสอนให้ออกจากการงมงายกลับว่าเขาผิดอีกกลับว่าเขาสอนผิด ใครล่ะเป็นเปรตเป็นผีใครผิดกันแน่ ทะเลาะกันหายมันแหละ นั่นทิฏฐิมันนะ ถ้าเห็นคนอื่นดังกว่าได้ดีกว่าหาเรื่องลากลงทันทีน่าจะสาธุการด้วยกัน หลวงปู่ได้สาธุการหมด จะเป็นพระเป็นอุบาสกอุบาสิกา ที่ออกมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อต้องการไม่ให้คนงมงายเรื่องไร้สาระ ไปกราบทำไมพญานาค เราเป็นพระเป็นสามณะเป็นอุบาสกอุบาสิกาของพุทธศาสนากราบทำไมกราบเจ้าพ่อเจ้าแม่ทำไม ไปร่างเจ้าเข้าทรงทำไม ไม่เรื่องของใครเรื่องของมันนี่ ก็แยกไปที่ ถ้าไปถือนั่นก็ไม่ต้องมาถือพุทธศาสนามันก็จบตรงนั้นนะ อันนี้เป็นร่างเจ้าเข้าทรงในวัดโน่นนะ เห็นไหมล่ะที่เราเห็นน่ะนี่ลูกเราไม่นี่เราก็ดึงออกมาหลายคนอยู่นี่มาถามลูกเราผู้ใกล้ชิดเดี๋ยวนี้ที่ นั่นน่ะเขาเคยผ่านพวกนี้มาก่อนทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีเราแล้วป่านนี้บ้านแตกสลายขาดแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเลยครอบครัวนี้นะหลายครอบครัวที่เราดึงออกจากพระจอมขมังเวท นั่นเรื่องไร้สาระ เรื่องที่ไม่มีสาระไม่มีแก่นสารใดๆพุทธเจ้าไม่ได้สอน นี่สอนให้พวกเรามีสติกำลังปัญญาให้พึ่งตัวเองอัตตาหิอัตตโนนาโถ นี่เรื่องไร้สาระ เครื่องรางของขลัง เห็นไหมล่ะ ยุคนั้นยุคที่หลวงปู่อยู่ป่า จตุคาม รามปามถึงไหนแล้ว แต่ละวัดสร้างขึ้นมามีเงินมีทอง ไม่ใช่ธรรมดา เห็นไหมล่ะ จตุคามจตุเขิมเพื่อนนั่น ตั้งตัวนี้ฮิตตัวนี้อ้าวก็จตุคามฮิตตรงนี้ ช่วงฮิตไอ้ไข่ก็ฮิตไอ้ไข่ไป ฮิตเวสสุวรรณก็ฮิตเวสสุวรรณไป นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน นี่กรุงเทพมานั่นนะที่มาถามเรานะ เอ้า พวกผมนึกว่าไม่ใช่วัด วัดต้องมีพระศรีวลีกับพระเวสสุวรรณอยู่ตรงหน้าวัดมันถึงจะถูกมันว่า มันมาจากพระสูตรไหนเนี่ยเพราะเลยว่าอย่างนี้ เอ้า เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตกันนะครูบาอาจารย์ นั่นไปกราบเวสสุวรรณแล้วเอาเวสสุวรรณแขวนคอบ้านเลือดพระประเสริฐ น้องบอกก็จะเลยถามเขาคืนว่านี่พวกเธออยู่กรุงเทพใช่ไหมอ่ะ หลวงปู่ก็เลยจะถามว่า พวกเราศาสนาอะไร ศาสนาพุทธครับ เอาอะไรแขวนคออยู่นั่นน่ะเอายักษ์เอาเปรตเอาผีแขวนคออยู่เหรอเอาเขี้ยวใหญ่ๆนั่นน่ะ เอานี่ก็คือเวสสุวรรณ ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ว่าเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นหัวหน้ายักษ์เป็นผู้ปกครองยักษ์ ว่างี้นะ เป็นเทวดาชั้นจาตุมอุ้ยถ้าเทวดาหน้าตาน่าเกลียดอย่างนี้อย่าสร้างบุญเลยในพุทธศาสนาเราซัดขึ้นเลยนะ คำว่าเป็นหัวหน้ายักษ์ก็คือเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชเป็นผู้ที่ปราบพวกยักษ์พวกเปรตพวกผีพวกมารอุปมาอุปไมย ให้พวกเราเนี้ยปราบพวกยักษ์พวกเปรตพวกผีพวกมารในใจ ทำไมต้องเอายักษ์มากราบมาไหว้ สร้างบุญแทบล้มประดาตายนี่จะไปเป็นยักษ์อย่างนี้เหรอ <laughs> เอ๊ะผมไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนได้ยินได้ฟังที่นี่แหละ ครูบาอาจารย์รูปใดว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้สอนผิดหลวงปู่ก็อยากจะเห็นเหมือนกันหลวงปู่เลยว่าอย่างนี้ สร้างบุญใต้ลบดาตายเขี้ยวใหญ่ๆอย่างนี้พวกเธอต้องการเหรอ นั่นไหนบอกว่าพวกยักษ์พวกมาร ด่ากันก็พวกยักษ์พวกมารพวกเปรตพวกผีทำไมต้องไปกราบยักษ์กราบมารเป็นอาจารย์ นั่นน่ะเวสสุวรรณ พวกเธอเคยเห็นไหมล่ะเราเรียกว่าอย่างนี้ เคยเห็นไหม ถ้าเวสสุวรรณนี่ เกิดเบื่อหน่ายพวกเราชาวพุทธคงมาเขกกระบาลมันหัวแตกหัวล่างข้างแตกหมดแล้วเลยว่าอย่างนี้ นั่นน่ะเหมือนในพระสูตรนั่นน่ะ เราก็ไม่ลงใจ พระเจ้าพิมพิสารเป็นโสดาบัน เวลาตายแล้วไปเป็นยักษ์ ที่นั่งที่สี่เป็นของไม่ตกต่ำว่าอย่างนี้นะที่นั่งที่สี่ที่นั่งที่ห้าเป็นของพระเจ้าพิมพิสาร ที่นั่งที่สี่ที่นั่งนี่เป็นของเจ้าจตุมหาราชทั้งสี่ นั่งที่ห้าเป็นของพระเจ้าพิมพิสารที่ตายไปเป็นยักษ์อุ้ยพระโสดาบันเป็นยักษ์ พระรูปนี้ไม่เป็นหรอกโสดาบันเนี่ยพระรูปนี้จะเป็นพระอรหันต์เราเรียกว่าอย่างนี้ปฏิบัติอยู่นี้จะเป็นพระอรหันต์อย่างเดียวนั่นแหละถ้าเป็นโสดาบันเป็นถ้าพระโสดาบันเป็นยักษ์อยู่อุ้ย อย่าปฏิบัติดีกว่าลูก เห็นไหมล่ะ ในบางพระสูตรเนี่ย เราก็ไม่ได้ฟังต่อพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่รู้ใครเขียนต่อมาเขียนเพื่อทำลายพวกเราหรือไม่ อย่าเชื่อโดยอ้างตำรา ดูเข้าใจอย่าง ในบางครั้งมันก็ต้องมีปัญญานะลูกนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ล่ะสอนให้พวกเรางมงายไหม นั่นถ้าพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรางมงายคงไม่มีในกาลามสูตร ดูเข้าใจอย่างตอนนี้ ถ้าเราไปเชื่อหมดมันก็ไม่ได้ ไม่เชื่อเลยก็ไม่ได้อีกต้องก็ใช้ตำราถ้าไม่มีตำราก็ ไม่รู้ว่าจะใช้อะไร เป็นหลักเป็นเกณฑ์ เพราะเราก็ต้องศึกษาความรู้ตรงนั้นนะ นั่นสิ่งไหนที่ศึกษาไปแล้วเป็นประโยชน์ แก่ ประเทศชาติบ้านเมืองแก่พระศาสนาแก่สถาบันไม่สอนให้คนงมงายสอนให้คนสร้างคนงามความดีเองนี่ก็สมควรดูเข้าใจอย่าง ไม่ใช่ว่ามาทะเลาะเบาะแว้งกัน มุ่ไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ใช่เลยหรอก นั่นแต่ว่าอุบาสก อุบาสิกาเขาสอนผิด เขาสอนให้คนฆ่ากันเหรอ สอนให้ชาวพุทธเรางมงายไหม แยกแยะมันถูกนะลูกเนี่ย นี่เขาไม่ได้สอนให้คนงมงายนี่ เราก็ดูอยู่นี่เขาก็สอนดีอยู่ สอนออกจากการงมงาย ไม่ให้ชาวพุทธเราไปกราบพระยาครุฑพญานาคไม่ให้พวกชาวพุทธเราไปกราบพวกร่างเจ้าเข้าทรง ไม่ให้ไปดูหมอดูหมอโอ้หลวงปู่ไม่เคยเชื่อตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น เห็นพวกร่างทรงหลวงปู่หัวเราะเอ็กเอ็กเอ็กนั่นแหละโอ้ยถ้ามันเก่งขนาดนี้ก็เหาะมาชีเราว่าเงี้ยน่ะ หรือถ้างั้นก็ไปส่งหารางวัลที่หนึ่งจะไปหาส่งเอาเงินบาทเงินสิบก็ทำไมดูหมอเก่งอย่างนี้ก็ไปดูหมอที่ไปดูเอารางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ไหนที จะมาดูยังไงอย่างเงี้ยเราหัวเราะแอ๊กๆเราไม่เคยเชื่อของพวกนี้เราเชื่อการกระทำนี่การกระทำเป็นเหตุการกระทำดี นี่คือต้นของมันเนี่ย นี่เหตุ ดูเข้าใจอย่างนี้ ได้ดีเพราะเหตุเหตุเพราะการกระทำดี ได้ชั่วเพราะเหตุเหตุเพราะการกระทำชั่ว นั่นธรรมะเกิดจากเหตุนั่น เราทำดีแล้วนี่นึกถึงในสมัยฆราวาสนี่หลวงปู่อยู่กับพ่อกับแม่นี่หลวงปู่ดูแลพ่อแม่อย่างดีที่สุด อุปถากพ่อแม่อย่างดีที่สุด วันพระวันอะไรนี่เราไปกราบพ่อแม่ อยู่ตลอดตลอดเพื่อกราบขอขมาพ่อแม่ เราไม่มีว่าขาดตัวบกพร่องนี่ นั่นนี่คือการกระทำดีนี่คือมหาเหตุ เหตุในการสร้างคุณงามความดีเวลาที่หลวงปู่ออกบรรพชาสิ่งอัปรีก็จึงอันตรธานสิ้นจากใจหลวงปู่นะดูเข้าใจอย่างตอนนี้นี่พูดให้ฟังวันนี้พูดมากไม่ได้นะลูกนะเพราะจะไปเนี่ยเข้าไปที่ ไอ้อบต.ที่จัดงานวันเด็ก วันนี้นี่เป็นวันที่11เดือนมกราคม เนี่ยเป็นงานวันเด็กปีพ.ศ. 2568นั่นทางด้านคณะ องค์การบริหารส่วนตำบลอบต.ก็เลยได้ อะไรล่ะได้หนังสือมา หาหลวงปู่พี่กายปีที่แล้วก็เหมือนกันปีก่อนๆก็เหมือนกันก็มา เราก็ไปช่วย แต่ไม่มีใครว่าเราดีสักคนนะ หาเรื่องเราทั้งนั้น <laughs> นั่นก็ประชุมกันในบ้าน หาเรื่อง หลวงพ่อน้อย เป็นพระไม่ดีหลวงพ่อน้อยเป็นพระอปีจริงไหมพวกเราจริงจริงเฮ้วเฮ้วกันอยู่นั่นนะ อย่างนั้นเวลาลูกเราไปโรงพยาบาลก็ยังไปซัดลูกเราลูกศิษย์เราอยู่โรงพยาบาลอีก เห็นไหมล่ะแต่เราไม่สงทานหรอกพูดให้ฟังตรงๆนะลูกนะเราทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อศาสนาเพื่อสถาบัน ขณะที่เราจะเข้าไปดูแลนี่ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ เขาเรียกศาลาหรือเรียกอะไร หอเฉลิมพระเกียรติ เราก็คนรุ่นเก่าหน่อยเราก็ฟังภาษาก็ยากๆหน่อยหอเฉลิมพระเกียรติของพวกในหลวงร.9กับพระราชินีกับพระเทพที่เสด็จมาในปีนั้น กับต้นพิกุลที่ปลูกไว้นั่น3 ต้น กับ อะไรล่ะ ทางเสด็จของพระองค์ที่เป็นพระปรมาภิไธย ดูลองคิดดูที บกไปอย่างนี้ตัวงอๆนั่น ประชุมกันใหญ่เลยทั้งพระเห็นไหมล่ะ นั่นน่ะ ทั้งในบ้าน เฮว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 เลย มาจากไหน มึงมาจากไหนมึงโอ้ยดูสิ ลูกศิษย์เรานั่งอยู่นั่นพอดี พระรูปนี้เป็นพระไม่ดีพระอปีจะมาทำลายบ้านเมืองเราดูที่ โอ้ยเรา เพียรพยายามนี่ลูกเขามาเนี่ยมาทำบุญนั่นเราเก็บลูกที่ลูกหาเก็บกับรักษาไว้เนี่ยมีเงินอยู่100,000เรายังจะเอาเงิน100,000เข้าไปวาง เพื่อต้องการให้ชาวบ้านไปบูรณะปฏิสังขรณ์ หอเฉลิมพระเกียรติของพวกในหลวงร.9มีที่เดียวในจังหวัดขอนแก่น กับเราเป็นคนผิดอีก ลูกคิดว่าไงเอ้าลูกจะว่ายังไง คนทำดีก็บอกว่าเป็นผู้ผิด เป็นผีตัวไหนน่ะ อันนี้พวกเราคนดีจะไม่รวมตัวกันเหรอลูก อุบาสกอุบาสิกาที่ดีรวมตัวกันดีกว่าสู้เพื่อปกป้องคนดี พระดีก็รวมตัวกันดีกว่าเพื่อสู้เพื่อปกป้องพระดีคนดีร่วมกัน อย่าให้พวกเปรตพวกผีเข้ามาทำลายศาสนาที่อย่าให้พวกเปรตพวกผีทำลายประเทศชาติบ้านเมืองเราที่ นั่นอย่าให้พวกเปรตพวกผีไปโค่นสถาบันที่รวมตัวกันที่คนดีนั่นแหละนี่ว่าจะไม่พูดมากก็มากไปเท่าเก่ามันนั่นแหละนี่ก็จะเตรียมตัวนะลูกนะอันนี้เราก็มีนี่แหละก็ลูกพูดเมื่อกี้ก็มีนี่8 คัน เมื่อวานนี้เราก็วิ่งออกไปรับเอา ของบริจาคของลูก นั่นนะที่ อยู่ที่กระนวล แล้วก็เรียกเข้ามามันก็ช่วงเย็นแล้วก็ตามนี้ลูกนะก็รีบออกจากนี้เราเตรียมงานร่วมกันทุกคนนะลูกนะเตรียมงานร่วมกันทุกคนเอาให้แม่เอียดลูกเตรียมงานทุกคนร่วมกันพอเตรียมงานทุกคนร่วมกันปั๊บ อันนี้ก็เอาตามนั้นแล้วก็เอาไปตามนั้นเอาไปตามนั้นเลย นะลูกนะให้ลงไปพร้อมกันได้คอยกันอยู่ที่นั่น ผู้ที่ เอาสิ่งของลงกับเรานี่ลูกนั่นให้ลูกเอา ให้นัดกันที่ตรงนั้น ที่ตรงที่ องค์การบริหารส่วนตำบลที่อบต.นะลูกนะ ถ้าไม่มีก็กลุ่มเรานี่แหละ เอาตามนี้ลูกนะพอออกจากงานปั๊บแล้วพ่อก็จะเลยไปที่วัดป่าวิจิตรชัยรามเลยนี่ของลูกหลานเข้าใจนะเพราะไม่มีเวลานะลูกนะ นั่นแหละพอตอนนี้ไปเสร็จปั๊บเขาจะเสร็จยังไม่เสร็จก็ตามละพอเราไปอันนี้ก็เขาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไป ดูแลเขาก็เล็กๆน้อยๆก็ตามนั่นแหละเขาจะด่าเราก็ช่างเขาอะ ไปแล้วก็ไปถึงดูที่คนไปใครปีนี้ว่าใครจะด่าเรา <laughs> ดูเอานะลูกนะทำดีโดนด่าเราพอใจ เราพอใจในสิ่งที่เราทำที่ดีเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันเอาขอโมทนาลูกสาธุลูก อ่ะรับพรลูกรับพรรับพร <coughs> รับพรลูกรับพร <coughs> ใกล้จะ เหลืออยู่5 นาทีพอดี ประมาณ30 นาทีเราคงจะถึงอยู่มั้งหรือจะไวกว่านั้นก็ยิ่งดีนะลูกนะ เอาละพรลูกละพรละพร วิญญาณทุกดวงนะที่หลวงปู่หลวงตาได้เอ่ยได้นามได้ชื่อ เทพเทวาที่ปกปักรักษาเจ้ากรรมนายเวรลูกที่ถูกกระทำแท้งนะก็รับบุญรับกุศลนะสตุยทาวาริวหาปุรามปริปุเรนติสาการังเอวเมวะยิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเมปุเรนตุสังกปาสันโดปนะระโสยธามณิโชติระโส ยธา วิวัจจันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุดาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังอายุโดปะโดติโรวันนโดปฏิปานโดสุขสันดาตเมตามิสุขังสวัสดิกัจจติอายุนัตวาบาลังวันนังสุขัญจะปฏิปานโด ดีขังโยยาสวะโหติยตายตุปปจติติภวตุสัพพมังคลังรักันตุสัมบเดวตาสัมบัมพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเดวตาสัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเดวตาสัมบสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต